กลับมาล้วงชีวิตสุด Premium ของเสี่ยหนู อนุทิน และคุณจ๋าศศิธรกันต่อดีกว่าครับ กับชีวิตบนฟากฟ้าจะมีประสบการณ์หวาดเสียวหวาดเสียวตื่นเต้น หรือว่าจะชิลๆขนาดไหน คงต้องไปถามทั้งคู่กันแล้วล่ะครับ
ผมก็แอบตามข่าวมาตลอดทาง Facebook ของเสี่ยหนูนะครับ
ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก็ขับเครื่องบินไปนู่นไปนี่ไปนั่นบางทีนั่งหลับขับอีกนะครับ
ค่ะ <laughs>
ไม่หรอกครับ ไอ้เวลาโพสต์ขำๆก็คือ
อืม
Facebook นี่มันสำหรับ friend อยู่แล้วสำหรับเพื่อน แล้วก็โพสต์ไม่ได้โพสต์ให้สาธารณะดู เพราะอย่าง Facebook ผมนี่ก็เฉพาะเพื่อนเท่านั้นที่เข้ามาดูได้ ไม่ใช่ว่าใครๆก็เห็นได้
อ๋อ ครับ
แล้วก็เหมือนกับเราเป็น friend กัน ผมก็แกล้ง ทำเป็นหลับให้ จ๋าก็ถ่ายรูป แล้วก็ส่งไปแซวคุณกฤษณะโอ้หลับจริงป่านนี้คงไม่ได้มานั่ง
อ๋อแต่ไม่ได้หลับจริงนะครับคุณจ๋าครับ
มานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
อ้าวก็เห็นแบบเครื่องบินสมัยใหม่ที่เขาตั้งโปรแกรมใช่ไหมเขาบอกคนขับหลับได้เลยเพราะมันจะไปหาที่หมายเองอะไรเงี้ย
<chuckles> อาใช่ก็มีออโตใช่ ค่ะ
จริงๆเวลาบินเนี่ยมันมันมันไม่ง่วงเท่าไหร่หรอกครับ
นิด ๆ
มันก็คล้ายๆว่ามันต้อง alert อยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
แล้วจริงๆแล้วเราต้องใส่หูฟัง เอ่อเราไม่ใช่เป็นเครื่องบินลำเดียวที่อยู่บนน่านฟ้านี่ มันมีเป็นร้อยๆลำเดี๋ยวเขาก็ต้องมีการเรียกเข้ามา มีการ คุยกัน มีการบอกให้เราทำนู่นทำนี่ โอกาสที่จะแบบหลับ ไร้สติเลยเนี่ยเป็นเป็นไปไม่ได้
อันตรายเลยไม่ได้นะครับอ๋อ
มันมันไม่หลับเองโดยธรรมชาติเพราะว่าเราจะต้อง
ครับ
เหมือนกับเราเรามีสิ่งที่เราต้องพะวงอยู่ ก็คือเราต้องมั่นใจว่า เราควบคุมทุกอย่างให้มันอยู่ในอยู่ในอยู่ใน ระดับของความปลอดภัยที่กำหนดไว้ได้ฮะ
อ๋อครับแต่คนหลับของจริงนี่คือคุณจ๋านะครับ
ก็
คุณจ๋า
<chuckles>
อันนี้อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
นี่นี่ คุณจ๋านี่เป็นฐานะอะไรผู้ช่วยนักบินหรือว่าเป็นผู้โดยสารหรือว่าไปอะไรไง
ค่ะ <chuckles> ผู้
ก็
ผู้ช่วยนักบินค่ะ
ผู้ช่วยนักบิน
ก็ไปไหนด้วยกันนะครับ
ค่ะอืม
เพราะว่า ผมก็สั่งสมชั่วโมงบินมา ระดับหนึ่ง
อ่า
ทำให้ในเอาเป็นว่าถ้าเกิดเราไปในสภาวะ ท้องฟ้าปกติ ไม่ได้มีเมฆฝนพายุโครมครามฟ้าผ่าฟ้าร้องเนี่ย
อ่า
ผมก็สามารถที่จะบินเดี่ยวได้
แล้วฮะโอ้โห
นะครับผมก็ต้องเลือกเลือกเลือกที่วันไม่ใช่ว่าเครื่องบินนี่ไม่ใช่ว่าอยากจะไปเมื่อไหร่ก็ไป เราต้องดูสภาพดินฟ้าอากาศด้วย
แล้วฮะอ๋อ
ถ้ามีอย่างถ้ามีฝนฟ้าคะนองมีพายุ มีฝนตกหนักมากๆ ทัศนวิสัย ไม่ มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยเราก็ต้องไม่ไป
ครับเป็นไงคุณจ๋าครับฝีมือนักบินคนนี้นี่ขับเป็นไงบ้างครับ
ก็
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เข้าขั้นมืออาชีพจะเปิดบริษัทการบินเองได้เลยไหมครับจากนี้ไป
เข้าขั้นค่ะ ไม่งั้นจ๋าคงไม่หลับเนาะ
เอ๊ะหลับจริงอะผมอยากจะแซวว่า
<chuckles> จ๋าหลับจริง ๆ อะ
ผมไหนแบบต้องคอยลุ้นหรือเปล่า <laughs> คอยดูคอยอะไร
<chuckles> หลับจริงๆค่ะเขาจะมี co-pilot checklist
อ๋อ
อยู่ข้างๆเขาติดป้ายไว้ให้นะคะ มีสองข้อ ข้อที่หนึ่ง don't touch anything ห้ามจับอะไรเลยนะคะข้อที่สอง keep your mouth shut นั้นต้องปิดปากเพราะฉะนั้นจับอะไรก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้
หลับดีกว่า
ทำได้อย่างเดียวหลับดีกว่า
แล้ว แต่รู้สองท่านนี่ชอบมากผมเห็นบินไปนู่นไปนี่โดยเฉพาะเนี่ยจังหวัดต่างๆนี่บินไม่ว่าเล่นเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็นั่งไปก็ ค่ะไม่มีอะไร
มัน
ธุระต่างๆทั้งส่วนตัวทั้งงานนี่ก็จะใช้เครื่องบินส่วนตัวบินหมดไหมฮะเสี่ยหนูครับ
มันก็ ความที่เราเป็นคนที่ผมเคยผมว่าผมจำได้ผมเคย ให้สัมภาษณ์คุณอ๋อยไว้ว่า บางทีเวลาผมทำอะไรเนี่ยไอ้เรื่องเอามาประดับบารมีเนี่ยไม่มีพอผมจะซื้ออะไรผมจะทำอะไรผมต้อง ต้องหาประโยชน์ที่ผมได้จากเขาเนี่ยแล้วผม ผมทำให้ชีวิตของผม สะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพ
อืม
เอาแน่นอนละคนบอกว่าเครื่องบินเป็นของฟุ่มเฟือย นะครับ
ใช่ครับ
ค่าใช้จ่ายสูง แต่ผมไม่ได้เป็นเจ้าของ โบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด ผมมีเครื่องบินของผมใบพัด เครื่องยนต์เดียว
สำหรับการจะเป็นนักบินเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าชอบหรือแค่มีสตางค์ก็สามารถเป็นนักบินได้นะครับ อย่างเสี่ยหนูเนี่ยก็ไปร่ำเรียน take course เป็นจริงเป็นจัง ทั้งทางภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ต้องสอบกันอย่างเข้มข้น กว่าจะได้บินเป็นนกอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
อย่างถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยเขาขับเฉพาะ
อ่า
กลางวันต้องมองเห็นพื้นแต่นี่ผมก็ไปสอบหรือว่าไม่ต้อง
ครับ
พูดง่ายๆต้องไม่มองข้างนอกต้องเชื่อไอ้พวก
อ๋อ
มาตรวัดต่างๆนะครับเขาเรียก instrument นะก็คือพวก
อ๋อ ครับ
พวกเครื่องมือเครื่องไม้ที่อยู่ในเครื่องบินต้องเชื่อตรงนั้นอย่างเดียวโดยที่ไม่มองข้างนอก แล้วก็ทำให้เราสามารถขับในเวลากลางคืนได้
อ๋อ
ขับ
โอ้โห
ใน สภาพฟ้าปิดแต่ไม่มีแบบ พายุไม่มีฟ้าผ่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็
อ๋อ
เราเราเราโดยที่เราเราใช้ตัว อุปกรณ์มาตรวัดอะไรต่างๆที่เขาเป็นพวกนี้มาตรฐานสูงนะกว่าจะผ่านมาได้นี่ไม่ใช่ง่ายๆเพราะฉะนั้นไอ้ความปลอดภัยนี่เออมัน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 ต้องสูงสุดอยู่แล้ว
อ๋อ ต้องสูงสุดเลยสำคัญที่สุดเลยนะเออวันนี้ขับไปต่างประเทศ
ผม ผม
มายุโรปเลยนะครับ
ใช่แต่ผมจะไปจ้าง ครูฝึกต่างชาติคนต่างชาติเนี่ยให้มาฝึกผม
อ่า อ๋อ
ในสภาวะที่ไม่ต้องเกรงใจผมไม่รู้จักว่าผมเป็นใคร แล้วก็
อ๋อเหมือนกับคนปกติทั่วไปไปเรียนเลยไปสอบเลยนะครับ
พูดง่ายๆถ้าเกิดเรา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 ฝึกอยู่ในเมืองไทยเนี่ยยังไงคนก็เกรงใจเราพูดก็พูดผมก็ต้องเอาคนที่เรียกว่าถ้าผมทำผิดที่เขาปัดมือผมเลยเขาอย่าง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 อยู่ในเมืองไทยเนี่ย
อ๋อ
นอกจากเครื่องมันจะร่วงแล้วจริงๆเนี่ยเขาเขาเขาถึงจะปัดใช่ไหมทำไมนะเขาก็บอกอ่ะ
ใช่
เออแก้หน่อยนะครับ
เออ
เรายังเราจะไม่เห็นสถานการณ์จริงๆ
ไม่รู้ของจริงใช่ไหมฮะไปฝรั่งเศสไปยุโรปเนี่ยอันนั้นเสี่ยหนูขับไปเองเลยเหรอครับ
ครับ
แล้วฮะเดี๋ยวโทษแล้วไปคุณจ๋าเห็นบอกวันนี้ไป
ก็
เออบางครั้ง
กันสองคนเหรอครับ
อ๋อไม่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 
บางครั้งบางครั้งเออ
คือถ้าไปต่างประเทศไกลๆอย่างนั้นเนี่ย เอ่อก็คือหนึ่งผมไป train
ครับ
นะครับสองไอ้เครื่องบินของผมเนี่ยมันไม่มีเขาเรียกไม่มี
อืม
simulator เพราะฉะนั้นผมต้องเอาเครื่องของผมจริงๆเนี่ยไป
อ๋อ
train
อ๋อ
เมืองนอกโดยที่ไปถึงแล้วก็ไปจ้างครู ที่เขามีความเชี่ยวชาญเนี่ย
อ๋อครับ
มามามาฝึกเรา ผมฝึกอยู่เมืองไทยทำไม่ได้ แต่เมืองนอกเนี่ยเราจะต้องไปถึงสนามบินที่เขาจดทะเบียนที่เขาได้ได้รับใบอนุญาต
อืม
ผมฝึกถึงขนาดดับเครื่อง กลางอากาศ
แล้วฮะ
อืม
แล้วก็พยายามล่อนลงมาให้ได้
โอ้โห โอ้โห
ซึ่งเมืองไทยเมืองไทย
เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินต้องสามารถเอาเครื่องลอดลง
อ่า
น่า
จอดโดยปลอดภัยนี่ใช่ไหม
ใช่
เมืองเมืองไทยทำไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีสนามบินที่เขาอนุญาตให้ทำถึงขนาดนั้น
อ๋อเหรอ อืม ครับ
นะครับ
อืม
สอง ต้อง ฝึกเรียกว่าถ้ามันเกิดอาการร่วงหล่นเนี่ยเป็นยังไง ฝึกเมื่อต้องใช้ออกซิเจนแล้วก็ดิ่งลงมาถ้าเกิด สูญเสียไอ้ไอ้ความดัน
การทรงตัว
อืม
ความดันอากาศเป็นยังไงคือเมืองไทยมันทำขนาดนั้นไม่ได้เพราะว่า
อ๋อ
พูดง่ายๆว่าคนที่เครื่องบินที่ผมขับเนี่ยมันก็ไม่ได้มีครูที่มีประสบการณ์เยอะๆที่เชี่ยวชาญเครื่องบินลำนี้จะให้ผมฝึกกับเขาผมก็ไม่กล้าฝึกฝึกอยู่เมืองไทยฝึกคนเดียวถ้าเกิด
อ๋อ เออใช่มันอันตรายเออ
หน้ามืดเป็นลมขึ้นมาแล้วจะทำยังไงใช่ไหมผมก็ต้องไปไปยอมแต่อันนี้นี่นี่ผมถึงผม
<laughs> ต้องไปนู่นมืออาชีพเลย
อ่ามือ
ถึงเรียนว่า
โอ
อาชีพ้
ที่จ๋าเขากล้า มานั่งกับผมเพราะว่าเขาก็รู้ว่าผม ผมเนี่ย
แม่ของจริงปลอดภัย
ฝึก
อ่
แน่
ได้ระดับไหน
โอ้
า
อย่าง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 
อ๋อ
ครูฝึกฝรั่งที่ผมไปจ้างฝึกในแต่ละปีเนี่ย เขาก็คือครูที่ บริษัทผู้ผลิต
อืมครับ
จ้างเอาไว้
Certify อืม
ผมก็พูดง่ายๆนะไปเวลาเขา
อ๋อ
holiday เวลาเขา พักร้อนเนี่ย ผมก็จะติดต่อเขาบอกว่า
อ่ามารับ
อ่า
ช่วยมาฝึก
จ็อบหน่อยรับจ็อบ
อ่าอ่า
ผมหน่อยรับจ็อบ
พิเศษ
ใช่ใช่ใช่ private training
รับจ็อบพิเศษหน่อย นะฮะแล้วก็แล้วก็
<laughs> โอ้
อยู่อย่างอย่างอย่างในกรณีนี้เนี่ยก็คือที่ประเทศฝรั่งเศส
อ๋อ
ผมก็ขึ้นไปกับเขาขึ้นไป
ครับ
ต้องถึงขั้นเรียกว่า เมื่อเครื่องบินมันเชิดหัวมากๆจนหมด
ครับ
หมดการยกเนี่ยเครื่องมันสั่นแล้วเราจะแก้ไขยังไงเวลามันร่วงแล้วแก้ไขยังไง
อ๋อครับ
อืม
เมืองไทยมันยังทำไม่ได้ต่อให้ทำได้ผมก็ไม่กล้าทำแค่แค่นั้นเอง
นี่ครับหลังจากผ่านหลักสูตรมาได้ก็เลยเป็นที่มาของภาพนี้ด้วยครับ
อ๋อ
อันนี้ดีใจครับ
ดีใจ
โอ้โหนี่กระโดดหน้าหอไอเฟลเลยนะครับ <laughs> เย้ผ่านแล้ว หลักสูตรต่อไปเครื่องบินจู่โจมรบพิเศษครับคุณจ๋าครับ <laughs> หนู
ไม่หรอกครับผม พอดีพอเรารักและเราชอบสิ่งเหล่านี้เนี่ยสำหรับผมผมถือว่ามันเป็นวิธีพักผ่อนของผมด้วยนอกจากที่จะทำให้ผมทำ
เออ
ภารกิจต่างๆได้แล้ว เวลาขึ้นเวลาขับเครื่องบินมันก็มันก็ดีอย่างนะ
เออ
สมาธิมันจะอยู่ตรงที่การบังคับเครื่องบิน
อืม
อ๋อ
อย่างเดียว มันจะเกิดโดยธรรมชาติมันจะไม่คิดถึงอะไรเลย
อ๋อ
ไม่มีอะไรที่เราจะนึกถึงเลยโดยโดยอัตโนมัติเลยมันก็เหมือน
มันเหมือนกับมัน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 ยังไงมันปลดปล่อยนะ
เหมือนเหมือนกับเราได้นั่งสมาธิก็คือเราเรากำหนดไป ในจุดจุดเดียวที่เราจะต้อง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 เอ่อเพ่งเอาไว้นะครับก็ทำให้เหมือนกับมันก็ได้ปลดปล่อยแล้วก็ได้ได้ได้เหมือนกับได้มีสมาธิมาในในระดับหนึ่ง
อ๋อ อ๋อครับ
เวลาลงมานี่เหนื่อยนะครับคือเหมือนเวลาเรานั่งสมาธินานๆเนี่ย ตื่นมามันก็มีเหนื่อยมีแบบหมดแรงมีอะไรพวกนี้บ้างนะครับก็ก็คล้ายๆกัน
อ๋อครับ โอ้ครับ
แต่ว่าอยู่บนนั้นเนี่ยจะไม่เหนื่อย
เนี่ยครับคุณจ๋าครับตลอดช่วงระยะเวลาประมาณเกือบสองปีที่ผ่านมากับชีวิตคู่นะครับก็อยู่บนอากาศนี่นะครับตลอดเลยครับ
ค่ะ อยู่เยอะอยู่เยอะค่ะ อยู่เยอะ
<laughs> เลยคุยอะไรยังไงบ้างไหมครับคุณจ๋าครับเออมันมีก็ต้องมีบ้างใช่ไหมฮะเอ้นี่เราเราอยู่บนอากาศนานไปหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> หรืออะไรยังไงคุยกันยังไงอยู่ข้างบนเนี่ยครับ
คุยกันได้เรื่อยๆ เวลามันเหมือนกับ cruise อยู่อะนะคะ แต่เขาจะบอกว่าเวลาจะขึ้นจะลง
ไม่ให้คุย
ให้อยู่ ไม่เออห้ามคุยห้ามทักอยู่
ห้ามทักห้ามถาม
เพราะอะไรฮะถือเคล็ดหรือว่าไงหรือ
เฉย
ไม่ไม่ไม่มันเป็นกฎอยู่
ว่าเป็นเรื่อง
ๆค่ะ
เทคนิคของเขา
แล้ว
ค่ะ
ช่วงระหว่าง
ขึ้นกับลงอ่ะ
จะขึ้นกับลงค่ะค่ะ
บินขึ้นกับกำลังจะล่อนลงสัก
ห้ามชวนคุยห้าม
เอ่อห้าม
สัก
ห้ามทำให้ไขว้เขว
ห้าม
กี่
อ่ะ
กระดุกกระดิกห้าม
ใช่
อ่า
หยิบ
สัก
ใช่ไหมฮะ
นู่นหยิบนี่ค่ะ
ห้าพันฟิตสุดท้ายหรือว่า
ค่ะ
ต้องจดจ่อไปที่หน้า
ยี่สิบกิโลเมตรสุดท้ายเนี่ย
อยู่เฉยๆ
นี่หน้าหน้าปัดเครื่องเลยใช่
ค่ะ
เอ่อเขาไม่ให้ทักเขาไม่ให้ถามเขาเรียก
ไหมฮะ
เขาเรียกว่าต้องต้องเป็นเป็นเป็น
อ๋
อ่า
เป็นเป็นช่วงที่ต้องใช้สมาธิสูงสุดเพราะว่าเชื่อกันว่าเครื่องเนี่ย
อ
จะเกิดอุบัติเหตุ ก็อยู่ในช่วงทะยานขึ้นกับล่อนลง
ขึ้นหรือลง
อ๋อเหรอฮะนี่เป็นหลักการบินของเขาเลยพื้นฐานนะครับ
เท่านั้นเอง ครับครับมันก็จะมีมีกฎของมันอยู่ ผมก็ต้องเคร่งครัดกับกฎตรงนี้เพราะว่า ถ้าเราเราอย่างพอพอจ๋านั่งเนี่ยมันก็ก็เขาก็คือผู้โดยสารคนหนึ่งเราก็ต้องรับผิดชอบชีวิตเขา
อ๋อครับ
เราจะแบบปล่อย ให้มันสบายสบายตามใจเราอย่างนี้มันก็ไม่ได้อย่างผมผม
อ๋องั้นขึ้นกับลงนี่เป็นกฎเหล็กเลยห้ามเด็ดขาด
อือฮึค่ะ
แต่หลังจากนั้นจะกอดรัดฟัดเหวี่ยงหอมแก้มอะไรกันคุยกันได้เต็มที่เลยนะ
<laughs>
ถ้ามันอยู่ที่
เพราะคือมันนิ่ง
ที่มันวิ่ง
วางระดับ
แล้วฮะ
นิ่งๆแล้วเฉยๆค่ะค่ะ
แล้วสูงสูง
ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้เวลาอยู่บนระดับนั้นอีกเป็นสักชั่วโมงสองชั่วโมงอันนี้ก็จะ
ได้
เออ
นอนฟังเพลงจะ
คุยได้ เออ มีเปิด
อันนี้ก็
คุยกัน
เพลงเออ
ชิวๆแล้วนะ
อ่าชิวๆ
ค่ะค่ะ
แล้วฮะ
แล้วก็ทุกสิบนาทีก็หันมาดูเข็มมาตรวัดต่างๆว่ามันยัง ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหรือเปล่าอะไรเปล่ามันจะมีขั้นตอนทุกอย่างฮะมันจะมีขั้นตอนทุกอย่างว่าถ้าเกิด
อ๋อ
อือฮึ
อย่างนี้เราจะต้องทำอย่างไรอย่างไรนี่คือการฝึกฝนที่ได้ที่ได้มา
อืมครับ
ทำให้เรากล้าบินคนเดียว
แล้วคุณจ๋าครับ ตอนนี้ขับเครื่องบินเป็นหรือยังครับ พอจะช่วยเสี่ยหนูเขาเป็นนักบินที่สองหรืออะไรผู้ช่วยยังไม่ได้เลยครับ
ไม่ไม่เป็นเลยค่ะค่ะ
เอาแล้วไม่ไม่ไม่หัดมากครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่านั่งสบายกว่าหลับสบายกว่านั่งสบายกว่า
อืม หลับ หลับสบายกว่า
ยังไงฮะ
มันต้องชอบด้วย
หลับสบายกว่าค่ะ ก็มีค่ะ บางทีก็บินบินก็เจอหลุมอากาศอย่างเงี้ยค่ะ ก็พลุบ
ปึ๊บอย่างเงี้ยเหรอแล้วยังไงฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ก็ฮูแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่
คุณพระช่วย
ไม่หรอกแต่เราต้องรู้ไงผมไป
<laughs> ถึงถึงอังกฤษ
ผมไปอังกฤษผมไป
ที่ขับเองเลยนะครับ
ยุโรปฮะก็ก็ไป้กับ
โอ
ครูที่
นักบิน
ขอจะต้องมีต้องมี
นักบินฝรั่งที่ที่
ค่ะ
ต้องมีครูนักบินไปด้วย
ที่ผมพูดถึง
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้วิธีการ
อืม อ๋อ
เอ่อเรียกว่าการ การบินในแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะโหเวลาไปลงแถวบังกลาเทศแถวอินเดียแถวตะวันออกกลาง
อ๋อ
หรือว่าในประเทศที่ มันยังมี
อืม
สถานการณ์สงคราม ความไม่มั่นคงเนี่ยมันก็จะเหนื่อยหน่อย
อ๋อ
ผมยังเคยบินแล้วก็มี
อ๋อ
เอฟ สิบหก มาคอยประกบ ผมซ้ายขวาเนี่ย แล้วก็ส่งวิทยุเข้ามาบอกว่าให้บินในความเร็วเท่านี้แล้วก็รักษา
ผมอย่างนี้เลยครับ
รักษารักษา รักษาอะไร ที่หัวของเครื่องเนี่ยให้เท่านี้ห้ามเลี้ยวซ้ายแม้กระทั่งองศาเดียว
Direction อ่า
อ่า
แล้วเขาก็จะ ตอนนั้นคือผ่านอัฟกานิสถานยกยกตัวอย่าง
โอ้โห
อืม
อ่ามันก็ก็ถือว่ามีความปลอดภัยนะ
โอ้กล้าผ่านด้วยครับ
อืม
อ้าวมาไม่งั้นมันกลับกลับบ้านไม่ได้
<laughs> ไม่เอาว่าไป
ใช่ไหม มันก็ถือว่ามีความปลอดภัยก็เราก็เห็นเขาเขาก็เขาก็ เขาก็เขาก็เขาก็ดูแลเราอย่างดี
อ๋อโหแบบในหนังเลยนะครับในหนังสงครามนี่
อ่าใช่ <laughs> ชิวไป
ถึงเวลาเขาก็พิ้วหายไป
โอ
พอเราเข้าปากีสถานเข้าอินเดียก็เขาก็ส่งต่อเรา
้ เออมาดูฟังฟังชีวิตเสียหนูก็ happy มากเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องการได้ขับเครื่องบินอย่างที่ชอบ
อืม อืม
แล้วก็ขับอย่างจริงจังเป็นมืออาชีพเลย
ครับ
อ่าอ่าอ่า
อย่างที่บอกคือไม่ใช่แค่เท่ๆหรือมาอวดเป็นแฟชั่นในวงการมหาเศรษฐีอะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อไม่ไม่ ผม ผมเรื่องพวกนี้ผมไม่เคยมีในชีวิตอยู่แล้ว
อันนี้เอาจริงเลย เออ
และนอกจากจะเป็นงานอดิเรกที่ชอบแล้วเนี่ย ตอนหลังยังขอปวารณาตัวเป็นนักบินจิตอาสาอีกด้วยนะครับ
พยายามทำตัวให้เป็นประโยชน์ให้มันมากที่สุด อย่างทุกวันนี้ผมขับเครื่องบินผมก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ขับ ให้มันเสียประโยชน์ผมก็มีเพื่อนเป็นแพทย์คุณหมอพัฒน์อ่องจริตอย่างเงี้ย
อ๋อ
การที่เรามี Facebook มันก็มีประโยชน์ คุณหมอพัฒน์เนี่ยจริงๆผมไม่ได้สนิทกันหรอก แต่พอวันหนึ่งเขามีเคสด่วนขึ้นมาว่าเขาจะต้องใช้หัวใจของเขาอย่างดุเขาได้หัวใจมาดวงหนึ่ง
หมอผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจนะครับ
ซึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่งเขามีเวลาเพียงหกชั่วโมงในการเอาหัวใจนั้นเนี่ยมาใส่ให้อีกคนหนึ่ง แล้วเขามารู้เรื่องตอนดึกๆ สามสี่ทุ่มเนี่ยเขาก็
อื ม
โทรหาผมไม่มีช้อยอื่นนอกจาก say yes อย่างเดียว ผมก็บอกเขางั้นเจอกันดอนเมืองแล้วก็ไปกันตอนคืนนั้นดอนเมืองแล้วผมก็สนุก
แล้วขับเครื่องบินไป อืม อื
ไปถึงเขาก็ขอบอกขอบใจผมเกรงใจผมต่างๆนานา
ม
ผมก็บอกคุณหมอเฮ้ยผมชักสนุกนะผมชอบนะอย่างเงี้ยมันดูมันเป็นประโยชน์ดีอะ
เออใช่ใช่
แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ผม แหมมันมันไม่มีทางเลี่ยงเลยถ้าผมทำได้ผมก็ต้องทำ
อืม
ผมก็บอกกับหมอผมต่อไปนี้ไม่ต้องมานั่งเกรงอกเกรงใจผมปวารณาตัวเลยว่าคุณมีเคสอย่างนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ คุณไม่ต้องโทรหาใครโทรหาผม
เราจะ ทำหน้าที่ขน
อ่า
ใช่
อวัยวะไปเปลี่ยนถ่ายให้กับ
ผมอยู่
ใช่
คนไข้
ที่ไหนผมอยู่ที่ไหนผมอยู่อย่างไร
ใช่
มันมันยังไงก็ต้องมีเวลาหนึ่งหรือสองชั่วโมงในการเตรียมตัวเนี่ยถ้าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันทันอยู่แล้ว
เรียกได้ว่าทำในสิ่งที่รักด้วยความสุข แล้วยังเกิดเป็นประโยชน์ต่อสังคม โอ้โหชีวิตลงตัวลงตัวขนาดนี้แล้ว อนาคตงานการบ้านการเมืองเนี่ย ขอเว้นวรรควางมือ หรือว่าไปต่อ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาล้วงกันต่อนะครับ
ไม่ต้องยุ่งยากกับการเช็คยอดเงินในบัญชีอีกต่อไป กับบริการ เอส เอ็ม เอส เงินเข้าก็บอกเงินออกก็รู้จากธนาคารกสิกรไทย ที่จะทำให้คุณอุ่นใจทุกความเคลื่อนไหวในบัญชี จากการฝากถอนโอน โดยจะแจ้งยอดเงินเข้าหรือเงินออกพร้อมยอดคงเหลือ แจ้งเลขที่บัญชีทั้งผู้โอนและผู้รับ แจ้งเงินเข้าและเงินออก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แจ้งทันทีเมื่อมีการทำรายการ สมัครง่ายๆที่สาขาธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา ตู้ เค เอ ที เอ็ม Call Center ศูนย์ สอง แปด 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 หรือผ่านแอปพลิเคชัน K Mobile Banking Plus